สวัสดีครับ พบกับ Newslism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของวอลเลย์บอลหญิง SEA V League ซึ่งตอนนี้ทีมชาติไทยก็กำลังลงแข่งก็ทำการแข่งขันอยู่ที่เชียงใหม่นะครับผมก็เป็นสนามที่สอง สนามแรกเนี่ยเราก็คว้าแชมป์ด้วยสถิติชนะรวด แต่ว่าเสียเซตให้เวียดนามเซตหนึ่งส่วนสนามที่สองนะครับก็แข่งกันไปสองนัดแล้วเราก็ทำผลงานได้ดีนะครับชนะสามเซตรวดทั้งสองนัดเซตแรกที่นัดแรกที่เจอฟิลิปปินส์เนี่ยก็อาจจะดูง่ายนิดนึงแต่ว่านัดที่สองที่เจออินโดนีเซียก็มีสูสีบ้างแน่นอนนะครับว่าตอนนี้หลายคนพูดถึงสองคนนี้เยอะมากๆเลยก็คือน้องใบเตยณัฐิมากุบแก้วแล้วก็น้องยูฟ่าดลพรสินโพซึ่งแน่นอนว่าเป็นสองคนที่หลายคนอยากจะให้ติดตั้งแต่สนามแรกแล้วแต่ว่าพอไม่มีชื่อนะครับแหมมีเกือบเกือบทัวร์จะลงเลยว่าทำไมไม่เอามาก็คือแน่นอนนะครับว่าเขาก็ต้องมีผสมผสานแล้วก็ทดสอบกันไปทดสอบผู้เล่นคนนู้นคนนี้ในสนามแรกก่อนแล้วก็สนามสองก็ถึงคิวของน้องทั้งสองคนแล้วก็ทำผลงานได้ดีมากๆนะครับโดยน้องยูฟ่าเนี่ยเปลี่ยนตำแหน่งมาเล่นตัวเซตแล้วก็ทำได้ดีคือน้องมี skill ของหัวเสาอยู่แล้วนะครับครบเครื่องไม่ว่าจะเป็นเกมรับนะครับรับตบก็ดีรับเสิร์ฟก็ดีเกมเกมรุกของน้องเนี่ยก็คือมีมาอยู่แล้วล่ะ skill ก็คือการกระโดดสูงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นจุดตบจุดบล็อกก็ทำได้ดี floor defense น้องก็เยี่ยมนะครับแถมเวลาเซตเนี่ยจุดเซตของน้องก็ถือว่าสูงค่อนข้างดีนะครับแล้วจินตนาการดีด้วยส่วนน้องใบเตยนี่ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าจะสูงแต่ว่าไม่ได้จะว่าจะตีเอาหนักหรือว่าจะตีเหนือบล็อกอย่างเดียวเพราะว่าน้องก็มีเทคนิคในการตีด้วยที่น้องมีโคกะเป็นไอดอลนะครับตีทัชเก่งมากๆแล้วก็ตีเล่นทางหาช่องตลอดทำให้แฟนวอลเลย์บอลอาเซียนไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์อินโดนีเซียโดยเฉพาะเวียดนามถึงกับงงเลยนะครับว่าเอ๊ะสองคนนี้มาแต่ไส <laughs> อีหยังว่าอะไรประมาณนี้ครับมาได้ยังไงซึ่งแน่นอนแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามพอเห็นหน้าสองคนนี้แล้วแหมหน้าไม่ค่อยเหมือนคนไทยสักเท่าไหร่อันนี้ก็ถือว่าเป็นคลิป ขำๆฮาๆนะครับเพราะว่า น้องใบเตยนี่ฉายาของน้องก็คือมารุโกะบางคนก็บอกว่าเป็นโคกะสองเพราะว่าน้องไปถ่ายแล้วหน้าคล้ายๆกันเลย <laughs> เวียดนามก็เลยงงว่าเอ๊ะเป็นนักวอลเลย์บอลญี่ปุ่นหรือเปล่าจริงๆเขาก็อาจจะเม้นขำๆเหมือนกันอาจจะเม้นขำๆเช่นกันว่าหน้าเหมือนนักวอลเลย์บอลญี่ปุ่นเลยส่วนน้องยูฟ่าเนี่ยน้องน่าจะอ่าก็คือใบใบหน้าของน้องเนี่ยจะค่อนข้างไปทางเกาหลีนิดนึงซึ่งแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามก็มีมาคอมเมนต์กันนะครับว่าเอ๊ะเอานักวอลเลย์บอลต่างชาติมาเหรออ่านักวอลเลย์บอลญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้มาหรือเปล่าหน้าคล้ายๆไปทางนั้นเลย <laughs> ก็เป็นขำๆกันนะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่า ทั้งสองคนนี้คือน้องยูฟ่าเนี่ยเล่นเยาวชนมาก่อนทางแฟนวอลเลย์บอลอาเซียนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาบ้างแต่ก็เชื่อว่าไม่เยอะนะครับเพราะส่วนใหญ่เขาจะตัดเขาจะติดตามกันแต่ชุดใหญ่อาจจะยังไม่ค่อยคุ้นส่วนน้องใบเตยนี่ต้องบอกว่าไม่มีข้อมูลเลย low profile เพราะว่าน้องไม่เคยติดชุดเยาวชนหรือว่าอะไรมาก่อนดังนั้นทางเวียดนามก็ค่อนข้างงงนะครับว่าสองคนนี้มาได้ยังไงปกติจะเห็นคนนั้นคนนี้แวบๆเข้าแคมป์ทีมชาติจะมีคนนี้บ้างคนนี้บ้างแต่คนนี้เนี่ยโอ้โหก็คือมีเข้าแคมป์แล้วก็ติดมานะครับก็ทำให้ทางฝั่งเวียดนามค่อนข้างงงว่ามาได้ยังไงต้องมีการหาข้อมูลกันบ้างนะครับเพราะว่า สองคนนี้ก็ถือว่าเล่นทำผลงานได้ดีแล้วพอทำงาน พอทำผลงานได้ดีข้อมูลน้อยนะครับ มันก็จะมีทักษะหรือว่ามี character ที่แตกต่างข้อมูลการข้อมูลการตบหรือว่าข้อมูลการการเล่นเนี่ยอาจจะมีน้อยก็ต้องหาข้อมูลกัน ซึ่งแน่นอนนะครับว่าก็เป็นจุดที่น่าสนใจ การที่มีนักวอลเลย์บอลหน้าใหม่เข้ามาทำให้ ลักษณะหรือเทคนิคหรือจังหวะอะไรมันต่างไปทางฝั่งตรงข้ามก็ต้องต้องพยายามหาทางที่จะป้องกันอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งอันนี้แหมก็เป็นเรื่องดีที่เราก็ยังมีนักกีฬาที่มีเข้ามาแล้วก็เป็นที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็สามารถทำผลงานได้ดีด้วย ส่วนทางเวียดนามก็ต้องบอกว่างงเลยทีเดียวว่ามาจากไหนครับสำหรับสองคนนี้ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟัง ใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ